เรื่องต่อไปนี้นะครับสองลัคนาราศีนี้คุณไม่รู้ไม่ได้เลยถือว่าคุณพลาดอย่างยิ่งนั่นก็คือชาวลัคนาราศีพฤษภและชาวลัคนาราศีพิจิก ผมได้พยากรณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทั้งดวงรายเดือนหรือว่า คลิปที่แยกออกมาพิเศษนะครับว่า ทั้งลัคนาราศีพฤษภและลัคนาราศีพิจิกนั้นดวงการเงินของคุณจะเริ่มขยับดีขึ้น แน่นอนที่สุดไม่ว่าจะขยับดีขึ้นมากหรือดีขึ้นน้อยยังไงก็ขยับดีขึ้น ก่อนหน้านี้ใครเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภคุณไปย้อนหลังดูเถอะนะหนึ่งเดือนสองเดือน นะครับหรือกว่านั้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณหมุนเงินหูตูบเลย บางคนเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังที่ผมชอบพูดเปรียบเทียบว่าเกือบๆจะแย่งข้าวหมาแดกผมว่าไม่น่าจะผิดหรอก แล้วรายจ่ายเยอะมากในขณะที่การเงินนั้นมันไม่ค่อยแน่นอน ไอ้พิจิกก็เหมือนกัน นะครับหมุนเงินจนมึน นะครับหมุนจนมีความรู้สึกว่าโอ้โห กว่าจะผ่านไปได้แต่ละช่วงในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าผมพยากรณ์ไปแล้วว่าการเงินของทั้งสองลัคนาราศีนี้จะขยับดีขึ้น นะคุณไปดูนะคุณจะปลอดโปร่งมากขึ้นกว่าเดิม แน่นอนนะครับด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์นะครับมีความเป็นมามายาวนานมากๆกับไอ้ดาวราชาโชคตรงเนี้ย นะครับคุณจะรู้สึกได้ชัดเจนเลยว่าการเงินคุณจะขยับคล่องตัวยิ่งขึ้น แต่ถ้าผมบอกมาขนาดนี้แล้วนะครับมันมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่บอกไม่ได้ นะครับมันเป็นเคล็ดลับมาตั้งแต่โบราณโบราณเลยนะครับ กับไอ้ดาวตรงเนี้ยนะครับคือเรื่องของเรื่องคือดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภและดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยต่างก็ไปอยู่ในเรือนที่ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วก็เป็นเรือนธาตุไฟ บุพาจารย์ตั้งแต่โบราณโบราณเขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีความก้าวหน้านะครับในเรื่องการเงินหรือให้ปัญหาในเรื่องการเงินเนี่ยมันลดน้อยถอยลงหรือเหลือเงินเก็บบริหารการเงินได้ดี นะครับบุพาจารย์เขาบอกว่าให้คุณไปถวาย อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับไฟ นะครับเออก็ไม่ต้องไปเถนตรงขนาดไปจะเอาไฟแช็กไปถวายพระหรอกนะฮะในความหมายตรงนี้นะครับก็คือว่าอาจจะเป็นเอ่อเทียนพรรษา อาจจะเป็นหลอดไฟ นะครับอะไรทำนองนี้แหละนะครับเขาถือว่า จะยิ่งนำโชคดีมาให้คุณ นะครับเป็นทับเท่าทวีคูณ ถ้าดวงขยับดีขึ้นอยู่แล้วมันก็จะดีจะเด่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด หรืออะไรที่มันยังมีความรู้สึกติดติดขัดขัดในเรื่องการเงิน ก็เชื่อว่านะครับสิ่งที่เป็นมงคลที่บอกกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ น่าจะไปดลบันดาลหรือไปเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างถ้าทำให้ชะตาชีวิตของคุณดีขึ้น นะ นะครับแล้วก็แล้วก็นะครับทั้งลัคนาราศีพิจิกและลัคนาราศี พฤษภ นะครับเมื่อคุณได้ถวายตามที่ผมบอกแล้วไม่ว่าจะเป็นเทียนนะฮะหรือจะเป็นคมเอ่อเป็นไฟเป็นเขาเรียกว่าเป็นหลอดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับคุณไปสังเกตดูให้ดี ชะตาชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงแบบ เออมันดีขึ้นอย่างมากเลยนะครับถ้าไม่ดีไม่มาบอกกันแน่นอน นะครับก็ขอให้ทั้งสองลัคนาราศีนี้ มีความสำเร็จโชคดีอย่าลืมนะครับดาวราชาโชคนั้น ไม่ได้มาง่ายๆฉะนั้นเมื่อมันเดินตำแหน่งราชาโชคและองศามันเริ่มจะขยับดีขึ้นไปสัมพันธ์กับดาวที่ดีขึ้นเมื่อการเงินของคุณดีขึ้นแล้วคุณทำสิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งรับรองเฮงแน่นอน โชคดี